Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดยกรพกา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์จากปลา ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน reset ผิวให้นุ่มเด้งในแบบที่เหนือกว่า ด้วย fish คอลลาเจนเปปไทด์ 100% จากกรพกา ไปหลอนกันครับ เอามา วันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าโรงพยาบาลสนามเก่า
ใช่ค่ะ
มันจริงๆต้องอ่านว่าโรงพยาบาลสนามเก่า ก็ถูกแล้วนี่
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็มันเก่าเก่ามันเป็นค่ะมันเป็นเรื่องของที่ทางเยอรมันค่ะ
โอเค ถ้างั้นเป็นยังไงครับพี่ยุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีเป็นทางการกับน้องนัทนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่อยู่ในรายการ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้ค่ะเรื่องเล่าของยุ้ยก็ตอนช่วงหลังนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของทางเยอรมันนะคะ
อืม
เรื่องวันนี้ค่ะที่จะมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลสนามเก่าซึ่งเป็นเรื่องของพี่เจนนี่ค่ะ
ครับ
ยุ้ยขออนุญาตพี่เจนนี่มาเล่าแล้วเพราะว่าเขาให้ยุ้ยเอามาเล่าอะนะคะ
อืม
คือพี่เจนนี่เนี่ยมาอยู่ที่เยอรมันเนี่ยได้ประมาณน่าจะ35-40 ปีแล้วค่ะมาอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ค่ะ
โอ้โฮ ครับ ครับ
ทีนี้พี่เจนนี่อะค่ะโตขึ้นเนี่ยเขาจะชอบไปวัดทำบุญอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะใช้ชีวิตปกติโดยทั่วไปเลย
ครับ
ทีนี้ค่ะวัดที่เยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่วัดเหมือนบ้านเรานะคะที่จะมีอุโบสถใหญ่ๆมีพระประธานรูปใหญ่ๆอยู่ในวัดเหมือนที่เมืองไทยกันนะคะ
อืม ครับ
ให้เอาภาพนั้นออกไปเลยนะคะ
อืม
ที่เยอรมันเนี่ยจะเป็นเหมือนบ้านที่เป็นคล้ายกับอพาร์ตเมนต์แล้วเขาจะมาประยุกต์เป็นวัด
อ๋อ
ซึ่งมันใช่ค่ะมันจะไม่มีการยกช่อฟ้าหรืออะไรแต่ฝังลูกนิมิตมันก็มีแล้วแต่วัดที่ใหญ่หน่อยนะคะ
ครับ
ก็จะมีแต่วัดที่เล็กๆเนี่ยเอาไว้ปฏิบัติธรรมจริงๆซึ่งบ้านเราเรียกว่าวัดป่าเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่ทันสมัยเลย
อืม
ก็คือเป็นวัดเก่าๆเป็นเหมือนเดินเข้าไปเนี่ยเหมือนแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นวัด
ครับ
ทีนี้พี่เจนนี่ค่ะมีเพื่อนอยู่ที่เยอรมันเนี่ยเหมือนกันเขาชอบไปทำบุญเหมือนกันทีนี้เขาก็เลยชวนพี่เจนนี่เนี่ยไปบวชชีพราหมณ์กันเถอะ3 วันที่วัดไทยแห่งหนึ่ง
อืม
มันจะอยู่นอกเมืองไปอีกค่ะอยู่ไปไกลเลยนอกเมืองพอพี่เจนนี่เก็บเสื้อผ้าเสร็จนะคะตัดสินใจไปก็เก็บเสื้อผ้าเสร็จก็โอเคเดินทางไปที่วัดแห่งนี้พอไปถึงค่ะ
ครับ
วัดเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นวัดที่แบบเงียบมากเงียบสนิทโอ้ขอโทษค่ะเงียบสงัด
อา
แล้วก็เดิมวัดเนี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนวิลล่าค่ะหลังใหญ่ๆเลย
ครับ
สมัยเก่าๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็มาประยุกต์ทำเป็นวัดไทย
อืม
แต่มันยังไม่ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมอะไรทั้งหมดเลยอะนะคะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาจะอนุรักษ์ของเก่า
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งด้วยทางวัดเนี่ยงบประมาณก็ไม่ได้มีมากพอ ด้านหลังวัดอะค่ะมันจะล้อมรอบไปด้วยป่าเลยแทบจะไม่มีแสงไฟจากภายนอกเลยคือเหมือนเป็นวัดป่าจริงๆอะค่ะ
อืม ครับ
คืนแรกพอไปถึงค่ะวันแรก พอไปถึงปุ๊บเนี่ยพระอาจารย์ ก็บอกให้พวกพี่ๆเขาอะนะคะเตรียมตัวไปเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำพิธีค่ะในการเข้าบวชชีพราหมณ์
อืม
พอหลังจากทำพิธีเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยอะค่ะ พระอาจารย์หรือหลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่าให้เข้านอนนะไม่เกิน2 ทุ่มเพราะเดี๋ยวเช้ามืดเนี่ยจะต้องตื่นมาเดินจงกรม
ครับ
ทีนี้พวกพี่เขาก็รู้สึกเหนื่อยพี่เจนนี่ก็รู้สึกเหนื่อยมากเลยเดินทางมาทั้งวันแล้วมันหนาวด้วยแล้วพื้นของที่วัดเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบเย็นมากอะค่ะเพราะว่าถ้าปูเสื่อไปมันจะไม่มีเตียงนอนนะคะมันจะเป็นไม่มีฟูกด้วยก็คือจะปูเสื่อแล้วก็นอนกับพื้นซึ่งอย่างที่บอกค่ะวัดเก่าๆเนี่ยวัดป่าเนี่ยมันอาจจะไม่มี
อ้อ
เครื่องทำความร้อนใต้พื้นดินอะนะคะ
ครับ ครับ
มันก็จะหนาวแล้วพี่เขาจะเย็นหนาวเหมือนเข้ากระดูกเลยแล้วด้วยความที่วัดเนี่ยเงียบสงบ คือเงียบจริงๆเลยค่ะไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ย
อืม
เขาก็นอนแล้วก็เคลิ้มหลับไปหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งเขารู้สึกตัวแล้วก็ลืมตาตื่นขึ้นมาน่าจะประมาณตี 2ตี 3อะค่ะ
อ้อ
แต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขามองขึ้นไปบนเพดานคนเราตื่นมามันก็ต้องเห็นเพดานก่อนใช่ไหมคะ
ถูกครับ
แต่เพดานที่เห็นมันไม่ใช่เพดานของศาลาวัดค่ะ
อืม
ไม่มีแสงเทียน ไม่มีเสียงลมเงียบสงัดเลยค่ะเงียบมาก
ครับ
แต่พอพี่เจนนี่หันไปมองรอบตัวพี่เจนนี่ค่ะ เขาจะเห็นเป็นเตียงเหล็กสีหม่นๆสีเหมือนสนิมแล้วก็เรียงติดกันไปหมดเลย
อ้อ
เขาก็ตกใจว่าอ่ะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย แต่ละเตียงค่ะที่วางเรียงกันอยู่เนี่ย จะมีร่างของคนค่ะที่นอนบิดเบี้ยวเหมือนเจ็บปวดมีผ้าพันแผลชุ่มเลือด
ครับ
ไม่มีแขน ไม่มีขา บางคนเนี่ยลืมตาจ้องมาแล้วก็จ้องมาที่พี่เจนนี่ค่ะ
อุ๊ย
โดยที่ตาไม่กระพริบเลย ซึ่งเป็นเตียงข้างๆพี่เจนนี่นี่เอง
ครับ
มองตาเบิกโพลงเลยค่ะแล้วก็จ้องอยู่อย่างนั้น จากนั้นพี่เจนนี่ก็ตกใจค่ะแต่ด้วยความที่มันต้องมีสติก็เลย หันไปมองรอบๆก็ได้ยินเสียงโครวญครางไม่หยุดเลยค่ะ มันไม่ใช่เสียงเดียวค่ะน้องนัท มันเป็นเสียงดังมาพร้อมกันอื้ออึงเลยค่ะ
อืม
เหมือนพวกเขาเหล่านั้นได้รับความเจ็บปวดมากอย่างแสนสาหัสเลยค่ะ
ครับ
พี่จะอากาศในตอนนั้นนะพี่เจนนี่รู้สึกว่า โหมันอึดอัดมากเลยอะ มีกลิ่นเหม็นของคาวเลือดเหมือนกลิ่นสนิมซึ่งมันจะคล้ายๆคาวเลือดอะนะคะ
อืม
ผสมกับกลิ่นยา กลิ่นเหงื่อ แล้วมีกลิ่นไหม้ด้วยค่ะ
ครับ
กลิ่นไหม้เหม็นไหม้แบบเหมือนไหม้อะไรบางอย่าง พอพี่เจนนี่หายใจเข้าไปเนี่ยมันแสบคอมาก แสบจนแทบจะอาเจียนออกมาเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม
จากนั้นพี่เจนนี่ก็เห็นพยาบาลนะคะวิ่งผ่านไปผ่านมา แต่แปลกค่ะพยาบาลพวกนั้นน่ะ หน้าตาของเขาเนี่ยซีดหมดเลย
ครับ
ซีดเหมือนคนตายเลยดวงตาก็ลึกโบด้วย
อืม
พี่เจนนี่ก็คิดแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วแบบเนี้ย
ครับ
ต้องใช่แล้วแน่ๆเลย แล้วบางคนที่เขาเห็นเนี่ยเขามองลงไปมันไม่มีเงาสะท้อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ พี่เจนนี่ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นมากเลยค่ะดังตุ้มสนั่นมากเลยค่ะ
อุ๊ย ครับ
จากด้านนอก แล้วแรงสั่นสะเทือนมันก็เกิดขึ้นค่ะ มันทำให้เตียงทั้งหมดอะค่ะขยับเหมือนเวลาเราดูในหนังอะค่ะให้นึกภาพ
อ้อ อ้อ
เตียงมันขยับเหมือนบ้านขยับเตียงขยับอะค่ะฝุ่นทุกอย่างร่วงลงมาจากเพดานตามด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คนโหยหวนร้องขอชีวิต บางคนก็ร้องเรียกชื่อคนที่ตัวเองรักตะโกนเรียกอยู่อย่างนั้นนะคะอื้ออึงไปหมดเลย
ครับ
แล้วพี่เจนนี่ก็เห็นมีเงาค่ะของคนเนี่ยวิ่งเข้ามาด้านในค่ะ
อุ๊ย
วิ่งเข้ามาด้านในในตัวตึกใช่ค่ะ แล้วเลือดเนี่ยอาบตัวเลยบางคนเลือดอาบตัวแล้วก็วิ่งมาได้แค่ครึ่งทางก็ล้มเพราะว่าขาขาดด้วยไงคะ
ครับ
จู่ๆอะค่ะคนที่เป็นผู้บาดเจ็บอะค่ะที่อยู่ใกล้พี่เจนนี่ที่สุดอะค่ะ เขาก็ค่อยๆหันศีรษะอะค่ะเข้ามามองพี่เจนนี่แล้วตาก็เบิกกว้าง
อ้อ
ริมฝีปากสั่น แล้วก็ตะโกนใส่พี่เจนนี่ค่ะว่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย แต่เป็นภาษาเยอรมันนะคะ
ครับ
ช่วยกูออกไปทีกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว จากนั้นพี่เจนนี่ก็หัวใจเต้นเลยค่ะเต้นแบบแรงมากเลยค่ะแล้วก็ขนลุกหมดเลยร่างกายมันขยับไม่ได้เลย แล้วหลังจากนั้นค่ะ เสียงรอบๆตัวเนี่ยมันก็ค่อยๆเงียบลง สุดท้ายค่ะ พี่เจนนี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าแกฝันค่ะ
อ๋อฝันอืม
แต่ในฝันเนี่ยเหมือนจริงมากใช่ค่ะน้องนัท
อื มๆๆ
แต่เหมือนจริงมากทุกสิ่งทุกอย่างเขาสัมผัสได้ด้วยกลิ่นไหม้กลิ่นคาวเลือดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ครับ
เขาไม่ลืมเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลยแล้วก็หายใจหอบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มารู้สึกตัวว่าเอ้า ฉันนอนอยู่ที่พื้นศาลาวัดนี่หว่า แล้วก็เพื่อนๆข้างๆเนี่ยที่มาบวชด้วยกันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
แต่เสียงทุกอย่างมันเงียบสงบมากเลยนะคะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับ
ทีนี้พอตื่นเช้ามาค่ะพี่เจนนี่เขาก็เลยเล่าให้เพื่อนๆเขาฟัง เพื่อนๆเขาก็เลยบอกว่าเจนนี่ไปสวดมนต์นะแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา พี่เจนนี่เขาก็ไปทำค่ะแต่ว่าทำด้วยอาการตกใจมือสั่นกลัวเหมือนคนเป็น
อืม
panic อะค่ะ
อืม
พอคืนที่สองก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ จนกระทั่งพี่เจนนี่เนี่ยบวชเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย ก็ได้กลับมาแล้วก็มาเล่าบังเอิญมาเจอคนท้องถิ่นนะคะก็เล่าเรื่องเนี้ยให้เขาฟังด้วยเหมือนกัน
ครับ
คนท้องถิ่นที่นั่นเขาก็นิ่งไปแป๊บหนึ่งค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าสถานที่นั้นน่ะมันเคยเป็นโรงพยาบาลสนามเก่ามาก่อนสมัยสงครามโลกเลยนะ
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะมีคนเจ็บคนตายเป็นจำนวนมากเลยแล้วที่สำคัญค่ะน้องนัท ไม่เคยมีศพไหนที่โดนเคลื่อนย้ายออกไปเลยค่ะ
หมายความว่า
อยู่อย่างนั้นค่ะ
เหรอ
เขาปล่อยอยู่อย่างนั้นค่ะไม่มีการฝังไม่มีการทำพิธีใดๆทั้งสิ้นค่ะ
โอ้โฮ
จนเมื่อล่วงเวลาผ่านไปเนี่ยแหละค่ะจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยซึ่งมันนานมากแล้วนะคะ
ครับ
เราก็เลยมาทำเป็นวัดใช่ค่ะ
อื
อืม
มๆๆ
ตั้งแต่นั้นมาค่ะพี่เจนนี่เขาก็เลยเป็นเหมือนคน panic อะค่ะเวลาเขาได้ยินเสียงระเบิดในหนังแม้กระทั่งเขาไปดูหนังอะค่ะ ระเบิดในหนังอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาไปโรงพยาบาลน่ะได้กลิ่นยาค่ะกลิ่นยาฆ่าเชื้อเนี่ยเขาจะกลัวและเป็น
ครับ
panic มากแล้วภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาฝันในวันนั้นเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในหัวเขาตลอดเลยค่ะ แล้วเขาจำได้ดีเลยกับคนที่จ้องมองเขาด้วยตาเบิกโพลงตาโหลตาโบลึกอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
เป็นอย่างนั้นเลย
อ้อ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ นะนั่นคือ
แล้วคือพี่เจน
อาเชิญครับพี่ยุ้ย
ค่ะ คือพี่เจนนี่อะค่ะเขานึกเสมอเลยว่า ไม่ว่าใครจะไปที่นั่นน่ะถ้าสื่อถึงอะยังไงต้องโดนแน่ๆยังไงต้องรู้สึกแน่ๆเหมือนเขามาสื่อสารว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วที่นี่เคยเป็นโรงพยาบาลสนามเก่า
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเหมือนมันเหมือนจิตเขายังผูกเพราะว่ามันไม่ได้มีใครมาทำพิธีใดๆเลยอะค่ะเหมือนปล่อยเขาตายกันไปอย่างนั้นน่ะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนเขาไม่ได้จากไปไหนเลยอะอืมค่ะ
อื ม ครับ
เรื่องของพี่เจนนี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะน้องนัท
เดี๋ยวนะผมถามนิดหนึ่งด้วยความไม่รู้เนาะก็นั่นแสดงว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโรตรงที่ตั้งตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลสนามเก่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในช่วงที่เกิดสงครามถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะพาพวกทหารมาหรือประชาชนน่ะ มารักษาที่นี่แล้วที่พี่ยุ้ยบอกว่าเขาปล่อยศพไว้อย่างนั้นเลยหมายความว่ายังไงพี่เขาไม่ได้เก็บไปฝังหรือว่าอะไรเลยเหรอ
ใช่ ไม่ได้เก็บค่ะเพราะว่าที่พี่เจนนี่เขาบอกคือตอนที่โดนระเบิดลงมาค่ะมันก็คือเหมือนศพที่มันวางเรียงรายอยู่มันก็คือนะภาพคือมันก็กระเด็นกระดอนคือแบบมันก็ใช่ใช่
อ๋อ กระจุยกระจายโอ้โฮ
ใช่
ครับครับนั่นแสดงว่าเหมือนเขาอะพี่เจนนี่อะเหมือนเขาสื่อเขาหลุดไปในห้วงเวลานั้น
มัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสื่อสารอะไรเขาพยายามจะสื่อสารอะไรหรือว่าเขาแค่อยากบอกให้รู้ว่าตรงเนี้ยเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้
คิดว่าอย่างนั้นค่ะเพราะว่า
อืม
มันจะมีอยู่เหมือนกันที่แบบคือเอาตรงๆนะคะส่วนใหญ่เท่าที่ยุ้ยสัมผัสหรือที่รู้มาเนี่ยที่มีคนมาเล่าให้ฟังเนี่ยผีที่นี่เขาจะไม่ได้เหมือนผีไทยอะค่ะไม่ใช่ว่ามามีไสยศาสตร์มีมาแก้แค้นลบราค่าฟันกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะมาหลอกหลอนให้แบบคือเหมือนกับว่า
ครับ
ผีที่นี่ส่วนใหญ่ เขาจะเหมือนแบบบอกมาบอกให้รู้นะว่าเขายังอยู่ที่นี่เขาเป็นเจ้าของที่ที่นี่
อืม อืมอืม
ที่นี่เคยเป็นอะไรมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับครับ
อืม
อ๋อนะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะโรงพยาบาลทหารโรงพยาบาลสนามเก่า
ใช่ สนามเก่า
นะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเคยคุยในรายการเนี่ยครับพี่ผมว่าในหลายๆสถานที่หรือว่าแม้กระทั่ง ในบ้านเราเองก็ดี เราไม่รู้หรอกครับว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรมาก่อน
ค่ะ
นึกออกเปล่า
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้เป็น
อืม
คนรุ่นแรกที่อยู่ๆแล้วมาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันน่าจะมีมาเป็นร้อยปีหรือว่าพันปีอะไรประมาณนั้นที่
อืม ค่ะ
ตรงนี้เคยอาจจะเป็นบ้านคนคนหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นอย่างเนี้ยโรงพยาบาลก็ได้ซึ่งเราไม่รู้เลยอะครับหรือว่าตรงที่บ้านเราอาจจะเคยมีคนที่เสียชีวิตก็ได้
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าผมเชื่อว่า
ทุกสถานที่เขามีเจ้าของค่ะคุณนัทอืม
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ผมอยากถ้าย้อนกลับไปอะครับเหมือนเรื่องของ วันนี้ที่เล่าในรายการอะครับ น้องจ๋าที่บอกว่าที่ดินเอาคืนเนี่ยครับ คือผมมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่แน่นะถ้าเราเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ในชาติที่แล้วเราอาจจะเคยมีที่ทางอยู่แถวไหนก็ได้มั้ง
อืม
นึกออกเปล่า
อืม
แล้วเราไม่รู้พอมาถึงชาตินี้เราคงอาจจะตามกลับไปเจอที่ของเราก็ได้มั้ง
ใช่ค่ะมันเหมือน
แต่มันไม่รู้ไง
เป็น
อืม
อืมคุณยุ้ยก็เชื่อแบบนั้นนะน้องนัท
ครับครับ
พี่เชื่อแบบนั้นเหมือนกันอืม
ครับ เพราะนั้นก็ ไม่รู้ว่า จะหาข้อมูลตรงนี้มายังไงดีเพราะว่าผม เอาจริงๆก็แอบคิดลึกๆนะว่าเฮ้ยเมื่อชาติที่แล้วเราอยู่ตรงไหนอะ
อืม <chuckles> อย่าไปอยากรู้มันเลยน้องนัท <chuckles>
เออถ้ารู้แล้วจะ มันก็มีคำถามต่อถ้ารู้แล้วมันจะได้อะไร
รู้แล้ว ใช่
โอ้
อันนี้ความคิดของพี่นะคือเราอยู่กับปัจจุบันเราโอเคถ้าอาจจะมีคนทักหรืออะไรบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไปดูดวงมันก็คงจะมีแต่ว่าเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่า
อืม อืม ครับ
ซึ่งถ้าเราบางครั้งที่เราเครียดเราอาจจะย้อนกลับไปว่า ขอโทษนะคะชาติที่แล้วกูไปทำอะไรมาวะกูถึงต้องเป็นแบบนี้กูถึงต้องเจอแบบนี้
อืมอื
อย่าไปคิดค่ะ
มๆ ครับ
ถ้ารู้สึกตัวแบบนั้นต้องกลับมาแล้วก็คิดต่อไปว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์และบทเรียนในชีวิต
อา
เราก็ต้องใช้ชีวิตในวันข้างหน้าให้มันดีขึ้น
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปตัดพ้อต่อว่าแล้วก็ว่าตัวเราเองเราต้องรักตัวเองก่อนต้องมีสติอะค่ะ
อืม อืม ถูก
สำหรับพี่นะอืม
นะ ครับ เนี่ยพี่ยุ้ยวันนี้ขอบคุณมากนะที่มาเล่าเรื่องในรายการนะครับ
จ้า
เล่า
ยินดีมากเลยค่ะ
เล่าเห็นภาพกระชับฉับไวดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยมาเล่าเพราะว่าเรื่องที่เยอรมันมีอีกหลายเรื่องค่ะ
ได้สิแล้วนี่พี่ตอนนี้ที่เยอรมันกี่โมง
ค่ะ ตอนนี้อีก10 นาทีจะ6 โมงเย็นค่ะ ห่างกับบ้านเรา6
อ๋อ
ชั่วโมง
อ๋อเหรอกำลังจะ6 โมงเย็นเหรอ
ใช
โอ้วันนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวสิฮะ
่ ไม่ค่ะพี่อยู่คนเดียว
จริงป่ะ
จริงอันนี้แยกย้ายคนข้างบ้านไปไหนก็ไม่รู้ส่วนลูกสาวน้องเบลล่าไปบ้านเพื่อนค่ะ
เฮ้ยอยู่คนเดียวจริงเหรอ
จริง
อันนี้พูดแบบไม่โกหกนะไม่ได้บิ้วหรือว่าไม่ได้อะไรนะ
ครั้งที่ เออ
คือเมื่อกี้ผมยังคิดในใจอยู่เลยว่าผมเหมือนได้ยินเสียงผู้ชาย
เออ <chuckles> ไม่มี
แล้วก็ผมกำลังจะบอกว่าอุ๊ยผมจะแซวว่าผมขอคุยหน่อยได้ไหมเป็นภาษาเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
พี่กิโดใช่ไหมคิดว่าเป็นเขาใช่ไหม
ใช่ ผมได้ยินจริง
ไม่ครั้งที่แล้วพี่ว่าเขาไปเพราะว่าเสียงมันกึกกักกึกกักเราก็ไม่ได้ยินหรอกเราไม่คิดว่าโทรศัพท์มันจะดูดเสียงเข้ามาเขาก็ว่าเขาทำเสียงเบาแล้วแต่ว่าได้ยินเข้ามาแล้วมีคอมเมนต์ว่าเออมันได้ยินเสียงเขาบอกโอ้ไม่ใช่ผีหรืออะไรค่ะเป็นคนข้างบ้านนี่แหละเขาทำอะไรกึกกักอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืม ก็คือคุณกิโดเขานั่นแหละ <chuckles> เขาก็บอกว่าเขาขอโทษวันนี้เขาก็เลยบอกเออเดี๋ยววันนี้ฉันมีคิวเล่านะอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนเขาก็ออกไปตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่แต่วันนี้ผมได้ยินจริงๆตอนที่พี่ยุ้ยเข้าสายมา อันนี้เรื่องจริงนะ
อ๋อเหรอ ได้ได้ยินภาษาเยอรมันหรือภาษาไทย
ไม่ผมไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นเสียงผู้ชาย
อ่าก็คงจะเป็นคนที่พี่เคยเล่าให้ฟังเรื่องที่แล้วแหละเรื่องแถม
ที่อยู่ข้างบ้านอะนะ
อาจจะก็ได้นะเพราะ ไม่ใช่ที่อยู่ในบ้านที่ว่านั่งบนโซฟาที่พี่เห็นเงาเป็นผู้ชายแล้วนั่งบนโซฟา
อ๋อ เฮ้ยพี่
เนี่ยพี่ก็อยู่บนโซฟาที่ใกล้ๆนี่
เหรอผมได้ยินจริงผมได้ยินจริง
อืม
เดี๋ยวผมจะลองไปย้อนหลังดูแล้วกันว่าเสียงมันถูกบันทึกไว้หรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนาะ
เออ ได้
ได้ครับพี่นะครับพี่ยุ้ยก่อนจะวาง
พี่ชินแล้ว <chuckles>
เอาเหรอเอาชินเลยเหรอครับก่อนจะวางสายมีอะไรจะฝากไหมครับ
เออ อืมรบกวนขอฝากน้องนัดนิดนึงค่ะคือตอนเนี้ยค่ะทาง หลานนะคะก็คือลูกสาวของเพื่อนนะคะเป็นสนิทกันมากรักกันเหมือนพี่น้องเลยเขาจะทำแบรนด์น้ำหอมออกมาค่ะตอนนี้พี่ยุ้ยจะช่วยเขาโฆษณาอยู่
เอาสิ
เดี๋ยวพี่จะต้องคุยกับน้องนัดหลังบ้านด้วยใช่ค่ะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหอมตัวเนี้ยมันจะออกมาประมาณน่าจะกลางเดือนนี้ค่ะ
<coughs> ครับ
เป็นน้ำหอมกลิ่นของผู้ชายนะคะแล้วก็ของ ผู้หญิงแล้วก็อีกหนึ่งกลิ่นก็คือจะเป็นเหมือนวัยรุ่นนะคะช่วงวัยเรียนอย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะเป็นกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ราคาไม่แพงมากค่ะมีหลายขนาด
อืมๆได้เลย
แล้วเดี๋ยวพี่จะ
<coughs>
ค่ะเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะก็เขียนมาที่เฟซยูได้ค่ะนรสิตาทิพวรรณนะคะชื่อตรงภาษาไทยเลยเขียนมาสอบถามได้ค่ะ
ครับ โอเค
เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่ต้องคุยกับน้องนัดหลังบ้านอีกทีเนาะอีกเรื่องนั้น
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เนาะเรื่องของค่ะ
นะ ใครสนใจก็ลองติดต่อพี่ยุ้ยก็ได้นะครับใช้ชื่อเฟซว่าณรสิตาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะติดต่อมาก่อนสั่งจองก่อนได้เพราะตอนนี้ของจะออกมากลางเดือนค่ะของจะมีจำนวนจำกัดค่ะไม่เยอะเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยเราจะเอาออกมาทำเนี่ยแค่อย่างละ100ก่อนแรกๆเพื่อจะลองตลาดดูค่ะ
<coughs> ครับ ครับโอ้
แต่กลิ่นดีมากพี่ใช้แล้วใช่กลิ่นดีมากหอมติดเหมือนเขาใช้น้ำหอมแบบเป็นกลิ่นของหลุยส์วิกตองมา
อ๋อเหรออ้อๆ โอ้
เป็นกลิ่นคล้ายๆใช่ค่ะ
ครับครับได้เลยครับพี่ยุ้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันเนาะ
อืมค่ะ ได้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ก่อนใช่ค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับพี่ยุ้ยครับ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้เลยดูแลสุขภาพด้วยนะพี่
สวัสดี เช่นกันค่ะขอบคุณมากนะคะน้องนัทแล้วก็ทีมงานนะคะเดี๋ยวไปเจอกันต่อในแชทเดี๋ยวพี่เข้าไป <laughs> ช่วย
ได้ครับ ครับ ได้เลยได้เลย ขอบคุณมากพี่สวัสดีนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
จ้า